รถตอนนี้นะครับผมเริ่มต้นที่ 9,999 บาทนะครับผมนะ สำหรับใครที่เข้ามานะผมฝากกดแชร์ไปหน้าโปรไฟล์หน่อยนะครับผมนะรับเลยนะครับผมน้ำมันเต็มถังให้ทุกคันนะสำหรับคนที่มาจบรถนะครับผมนะจัดไปนะครับผมโปรนี้นะให้เฉพาะคนที่กดไลค์กดแชร์เพจนะครับผมนะและแชร์คลิปนี้นะครับผมนะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูรถคันแรกกันเลยนะครับผมนี่ครับผมคันนี้เริ่มต้นที่ 13,900 บาทนะครับผมนะคันนี้สเต็ปเป็นลูกเชียร์นะครับผม สวยๆเลยทุกสีเลี่ยมมากนะทุกคนนะนี่ครับผม ล้อโยโกด้วยนะครับผมนะคันนี้เอาไปแค่ 13,900 บาทเลขบริษัทครบโอนคันนี้เป็น110ปี17นะทุกคนนะอันนี้เป็นสตาร์ทมือครับเดิมๆนะทุกคนนะแอบซิ่งนะน่าจะเปลี่ยนระบบคลัตช์มาบ้างครับท่อเป็นผ่าหมกนะครับผมเป็นสตาร์ทมือนะเป็นปี17ด้วยนะครับผม110นี้เอาไปแค่ 23,900 บาทแล้วมาคันนี้ต่อนะครับผมนะอันนี้เป็น110เหมือนกันนะ S4 นะอันนี้น่าจะเป็นปี13นะคันนี้เป็นลูก53กล่อง remap นะครับผมนะ สวยๆอย่างนี้เลยทุกคนเอาไปแค่ 18,900 บาทนะครับผมนะ และนี่ครับเป็นวาน นี่ครับวาน หล่อๆเลยนะ นี่ครับผมคันนี้เป็นลูก57มิลนะลูกเปลี่ยนให้ใหม่วาล์วเปลี่ยนใหม่นะทุกคนนะเรือน CB เบิกให้ใหม่นะกล่อง remap นะครับผมนะเบิ้ลรัวตัดๆนะคันนี้ 29,900 บาทเป็นตัวตาร์ทมือนะครับผมนะแต่ไปใส่เฟืองเอานะครับจัดทรงสวยๆเลยนะครับผมนะคันนี้เป็นหัวเถิกนะครับผม เป็นลูกเดิมในซ้ายนะฟิตใหม่นะครับผมนะแบตเปลี่ยนใหม่ชุดสีเบิกใหม่นะครับผมนะนี่ท่อโช้คสวยๆนะโช้คเบิกใหม่ชิ้นดำเบิกใหม่นะคันนี้ 28,900 บาทนะเป็นเดิมๆแต่งสวยนะครับผมนะ เล่มครบโอนทุกคันนะครับผมคันนี้เป็นไนท์นะครับผมนะ อันนี้เป็น rare item นะทุกคนหายากมากนะคันนี้เอาไปแค่ 25,000 บาทนะสเต็ปเป็น66จาก5นะครับผมน้ำมัน E20 นะรถไล่จบๆเลยนะบินเปิดบินทุกเกียร์นะครับผม นี่ครับมาต่อที่คันนี้เลยนะครับผมนะคันนี้เป็น125นะครับผมนี่จัดทรงนี้เลยเป็น4วาล์วนะฝา Exciter แท้นี่ครับชุดหน้าเทพๆรถปั้นใหม่นะคันตั้งแต่โครงนะถ้าใครชอบแบบแรงๆจบๆนะเป็นฝา Exciter แท้นะข้อท่อกูมหาชัยคันนี้ 45,000 บาทนะครับผมนะสเต็ปเป็น60ชัก5นะครับผมนะข้อเหวี่ยง SKS นะทุกคนใครชอบจัดได้จัดคันนี้นะครับผมมีให้2แข็งนะเล่มครบโอนนะผมคันนี้ทีเด็ดเลยผมแนะนำนำเสนอเลยเครื่องเพิ่งขึ้นเสร็จเมื่อวานนะครับผมนะคันนี้สเต็ปเป็น62นะไม่เกิน62ชัก5มิลนะข้อเหวี่ยงนะสปีดเบิกให้ใหม่นะชัก5นะครอบโตนะผมนะแล้วก็เป็นนี่ครับ นี่ชุดสีเบิกใหม่นะทุกคนนะนี่ครับสวยๆเลยอะไรทุ่มๆนะชุดหน้าไล่เลนนะนี่ครับหล่อๆใครชอบนะสเต็ปแบบอย่างนี้นะเล่มครบโอนนะผมนะและที่สำคัญแก๊สซี่แท้นะครับจิโก้นะอาร์มดาวคลองเตยเบิกให้ใหม่นะท่อเฮงสุพรรณคันนี้มีสตาร์ทมือให้นะทุกคนนะมีไดสตาร์ทให้นะเอาไปแค่ 35,000 บาทนะคันนี้คุ้มมากทุกคนนี่แล้วดูสวยอะไรแท้นะใครได้ไปผมก็ว่าคุ้มนะมาต่อกันที่ทีเด็ดอีกหนึ่งคันคันนี้เป็นดีมทรงเชงทรงแว้นนะทุกคนนะหล่อๆเลยนะครับผมนะเป็นแบบว่าแว้นๆเฟี้ยวๆนะเผื่อน้องๆชอบนะอันนี้เป็นปี17ทุกคนแล้วปีใหม่มากผมนำเสนอคันนี้เลยคันนี้ 17,900 บาทนะครับผมนะและเป็นตัวสตาร์ทมือนะสเต็ปเป็นลูก53นะคลัตช์มือนะทุกคนนี่โอ้โหหล่อมากทุกคนระบบไฟติดครบนะระบบไฟติดครบทุกจุดโช้คเบิกใหม่นะชุดสีถือว่าสวยเบาะเอกนะคันนี้เอาไปแค่ 17,900 เป็นตัวสตาร์ทมือนะมีไดทำงานปกตินะผมนะแต่ไปดูเช็คเฟืองอะไรเพิ่มเอานะครับผมนะเล่มครบโอนนะโอเคมากันที่ราคาหลักพันมาแล้วทุกคนนะ 9,999 บาทนี่เลยผมนำเสนอคันนี้เลยนะ นี่ครับอันนี้เป็นฟีโน่นะผมนะนี่ครับเจ้าของบอกว่าเครื่องเพิ่งทำมาใหม่นะแต่มีเสียงค้างนิดนึงคันนี้เอาไปแค่ 9,999 บาททุกคน นี่ครับทรงประมาณนี้เลยตามสภาพทุกคนนะใครอยากได้คันนี้มีชุดสีแถมให้2ชุดนะสำหรับฟีโน่คันสีเขียวนะโอเคครับทุกคนใครสนใจนะช่องทางติดต่อผมนะช่องทางการติดตามผมนะ TikTok นะครับผมนะจิรายุบิวนะ24นะผมนะโกดัง125ลพบุรีนะครับ TikTok นะหรือจะเป็น YouTube นะ BM1 นะครับผมนะโกดัง125ลพบุรีนะครับผมนะหรือจะเป็น เฟซส่วนตัวนะเฟซผมชื่อบิวจิรายุนะครับหรือจะเป็นเพจที่เราดูกันอยู่ตอนนี้นะเพจผมชื่อบิวจิรายุโกดัง125ลพบุรีนะครับหรือว่าบิวจิรายุซื้อขายรถมือสองนะทุกคนนะสำหรับนี้ก็ลากับเจ้า10 กว่าคันนี้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะรถมันเยอะเดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะใครสนใจนะ กดติดตามเพจไว้กดแชร์นะเหมือนเดิมครับผมมีโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่กดแชร์กดติดตามเพจนี้นะทุกคนนะเอาน้ำมันเต็มถังไปเลยนะครับผมนะทุกคันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ